สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็เช่นเคยครับเราก็มาตามแนวทาง มาตามแนวทางฮานอยนะครับวันนี้มีฮานอยแนวทางเดียวนะครับผม ก็ เมื่อวานก็ ปังมากนะครับเมื่อวานปังมากนะครับผม ทั้งลาวทั้ง ฮานอยนะครับ ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก็มาดูสรุปเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับว่าออกอะไรออกยังไงครับแล้วแล้วเราจะได้ ลงทุนได้ถูกนะครับว่ารอบไหนรอบไหนนะครับผม ก็มาดูก่อนนะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้นะครับฮานอยเมื่อวานนี้ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับ สำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ก็ปังมากนะครับ ออกมา สองนอยนะครับจับคู่ออกมาสองนอยนะครับผมก็พิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมส่วนปกติรอบ รอบเน้นจะไม่ไม่ ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านผ่านเลขวิ่งเดียวนะครับเลขวิ่งผ่านนะครับ สำหรับรูดนะครับรูด พิเศษนะครับรอบพิเศษก็มาบนที่หนึ่งนะครับหนึ่งมาบนนะครับมาบนหนึ่งนะครับรอบพิเศษ ส่วนรอบปกตินะครับหนึ่งจะมาร้อยนะครับมาหลักร้อยนะครับ หนึ่งโดดมาหลักร้อยนะครับผม ก็เสียรูดก็ จะผิดหวังไปนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี รูดไม่มานะครับวันนี้ไม่มา สำหรับ จับคู่นะครับจับคู่ จับคู่ก็รอบพิเศษนะครับแปดหนึ่งบนนะครับแปดหนึ่งบนนะครับผม ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เข้าที่เจ็ดสามตรงๆนะครับ เข้าตรงๆทั้งสองรอบเลยครับ V นะครับเข้าตรงๆ ก็เจ็ดสามบนเหมือนกันนะครับผม ส่วนจับคู่รอบปกติก็ ไม่เข้านะครับไม่เข้า เลขมาเบิ้ล ก็เลยพลาดนะครับผม สำหรับลาวนะครับลาวดูกันหน่อยนะครับดูกันนิดนึงนะครับลาว ก็เข้าที่สามนะครับเข้าที่สามนะครับรูดเข้าที่สามนะครับผมก็ มาออกที่ศูนย์สามนะครับ ล่างนะครับผมส่วนบนก็ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ที่โชคดีด้วยนะครับผมและทุกคนนะครับที่โชคดีนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วย แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่ยังไม่มีโชคนะครับ ก็งวดหน้างวดนี้วันนี้เอาใหม่ครับผมสู้ๆครับ ก็มาตามแนวทางฮานอยวันนี้กันต่อเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ต้องกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆเด็ดๆนะครับที่แอดนำโหลดลง YouTube นะครับผม พอโหลดเสร็จ คลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านทีนะครับผม ก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านทันทีเลยท่านก็จะได้ดูไม่จะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไปนะครับผม วันนี้นะครับฮานอยวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม ยี่สิบแปด รูดบนนะครับ ห้ากับหก ก็เช่นเคยครับรอบปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครจะไป ลงทุนกับรอบไหนก็ได้นะครับกับรอบไหนๆก็ได้นะครับรอบพิเศษรอบ วี ไอ พี ได้นะครับผม มีสิทธิ์มาทุกรอบนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ หนึ่งห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สอง สามห้า สองสี่ หนึ่งสาม หก สอง หก สาม แล้วก็เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสาม ก็ไม่พลาดไม่ได้ก็คือสี่เอ้ยสามตัวนะครับสามตัวก็สี่สามห้า สี่สามห้าสี่สามห้านะครับ แล้วก็สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่สามหนึ่ง สี่หนึ่งสามนะครับ มัดรวมนะครับมัดรวมสามนอย เน้นรอบปกติ สำหรับตัวเน้นนะครับ หนึ่งห้าศูนย์สี่ สามห้า สองสี่หนึ่งสามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะฮะงวดนี้ก็ประมาณนี้ครับ ทวนอีกรอบนะครับ ฮานอยวันที่ ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับผมรูด รูด ห้ากับหกนะครับปกติวันนี้ไม่ฟันว่าตัวไหนนะครับไม่ฟันนะครับ รูดห้ากับหก จับคู่หนึ่งห้า ศูนย์สี่ศูนย์สองสามห้าสองสี่หนึ่งสามนะครับ หกสองหกสามเจ็ดสามนะครับผมนะครับผม สามตัวก็สี่สามห้าสี่หนึ่งสามนะครับผมสี่หนึ่งสาม ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้น ตัวเน้นอ่ะรอบปกตินะครับเน้นให้ก็ได้วันที่ห้านะครับวันที่ห้านะครับผม นะครับ แล้วก็จับคู่กันหนึ่งห้าสามห้าสองสี่หนึ่งสามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยใช้สตินะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมก็ขอให้ตัวเลขนะครับปังๆนะครับเข้าปังๆนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี และผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ขอให้โชคดี อ่าก็โชคโชคหมันหมันร่ำร่ำรวยรวยครับมาอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งนะครับก็ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปทุกๆวันนะครับ เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าของท่านทุกๆวันนะครับผมก็สาธุสาธุสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแนวทางเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ